พี่น้องเอ้ย คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแควผักเพิ่นว่า คันได้กินพาเงินพาคำอย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้าปราสาทประดับมุก อย่าได้ลืมความทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มสัพพทน อย่าสิลืมคนจนผู้แห่นำแต่ตีนช้างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเงินคำแก้วหาได้แต่ผู้มันพี่น้องผู้ขี้คร้านหาได้ก็บ่หมานเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยกับเวลาเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความใหญ่ความยาวพี่น้องมื้อนี้ครับผม แล้วก็ราคาถือพี่น้องเห็นมื้อนี้รับรองว่าพี่น้องโอ้ถือว่ามาถืกทางนะพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องผู้ใดมักสายดำมื้อนี้ห้ามพลาดอย่างแรงเพราะว่าครับผมเสยโนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ มื้อนี้ ขึ้นคักขึ้นแน่แต่ขึ้นดำแห้งเดี๋ยวควายแม่นี่
ครับ ได้ของจริงมากครับเมื่อเนี่ย
อันนี้เป็นควายสายใดครับเขาเอิ้นนี่
ไอ้ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นควาย ลูกผสมมูลาจับสารบัดครับ
เปิดคือมาใหญ่แห้งแท้เนาะ
ครับมันผมจับทั้งแม่ทั้งลูกมันก็ค่อยเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม
ให้พี่น้องเบิ่งเอา
ความสูงของแม่สูงหลายปานใดครับนี่
155ครับผม
แม่พี่น้องสูง155บ่แม่นพูดอ่ะพี่น้องสูง
ให้พ่อเลี้ยงจับซอยเอาให้พ่อเลี้ยงจับซอยเขาจะเห็นเอา
เอาครับผมเดี๋ยวพ่อเลี้ยงจับซอยเบิ้งพี่น้องว่ามันสิโตใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อครับผม
เอาไปเลย ครับ ลูกแห้งไงครับลูก
อ่ะ ครับผมความใหญ่พี่น้องครับผมบ่ต้องสืบใหญ่แห้งอีหลีนะครับควายตัวนี้ครับผมความสูงสูง155เนาะ
ครับผม
อ๋อครับผมบัดที่นี่ตอนนี้เป็นแม่ลูกติครับผม
เป็นแม่ลูกครับแม่ลูกลูกกับลูกสาวครับผม
ครับผมเดี๋ยวเก่าจังซี่เดี๋ยวสิให้เบิ้งทีละตัวทีละรายการดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมี2รายการมันสิยากเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งสิบ่ได้ย่างหาจุดตำหนิให้พี่ให้น้องเฮาแต่ว่าให้เบิ้งความใหญ่เราก็ถือว่าโอเคพี่น้องเบิ้งกับพ่อเลี้ยงภูเม็งรถยืนเทียบกันรถพี่น้องสูงกว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งพุ่นละครับผมความใหญ่นี่บ่ต้องสืบพี่น้องครับผมสูง155เป็นควาย มูล่าผสมจับแม่นบ่ครับผม
แม่นครับ
บัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนึกว่าควายผู้เพราะว่ามันใหญ่แห้ง
แม่นครับใหญ่
ป๊าดพี่น้องเบิ่งขา นึกว่าแม่มอดเนาะท้องได้จักเดือนก่อนครับนี่
ท้องได้8 เดือนครับผมกับเพชรสยามครับผม
ท้องได้8 เดือนครับเพชรสยามพี่น้องป๊าดควายตัวนี้หางดอกบ่ครับ
หางดอกครับผม
อ๋อเป็นพันธุกรรมของเขาอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าลูกบ่ดอกนะครับ
ลูกบ่ดอกอ๋อ
ครับเป็นลูกของเก่าเจริญครับ
เอาจังซี่พี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องก็สิอยากฮู้ราคาแล้วล่ะเนี่ยเอาตัวแรกแบ่งเป็นตัวเนาะเป็นรายการไปเนาะ
ครับเอาไอ้คันสองตัวเพิ่นก็สิว่ามันหลายโพดนะหรือว่าไอ้แบ่งราคาแล้วซื้อพร้อมกันก็ลดลงได้อีกคือเก่าครับ
ครับมันสิ ครับผมเอาเป็นรายการแรกนี่ตัวใหญ่ๆนี่เสนุเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้175,000 บาทครับ
175,000เป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องได้8
ครับผม ครับ
เดือนมาติ
ครับผม
ครับผม170,000
175,000 บาทครับ
5,000บัดที่นี่เบอร์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
เบอร์โทร 092-967-6988 ครับ
ครับผมอันนี้มันเป็นผสมมาแล้วแม่นบ่ครับออกทาง
ครับเป็นลูกผสมเป็นจาบครับ
ออก อ๋อครับผมเป็นลูกผสมพี่น้องป๊าดความใหญ่นี่บ่ต้องสืบเบิ้งขาแม่พี่น้องสะอ่อนแข้งขาเล็บนะครับผมมาเบิ้งสัตว์เบิ้งส่วนพี่น้องเบิ้งด้านท้ายป๊าหางแม่ว่าใหญ่แห้งแท้เนาะ
ครับ ครับหางไงครับ
ป๊า ด สมสัตว์สมส่วนควายตัวนี้พี่น้องครับผมขาแม่โอ้ยบ่อยากเว้าเลยพี่น้องมันใหญ่คักโพดจนพ่อเลี้ยงภูเม็งตกใจเขามาไกลๆนึกว่าแม่มอดเนาะครับใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับผมราคา
ครับ ลูกเพิ่นแห้งเป็นแต่ไงครับเพิ่นเลี้ยงลูกดีครับเนี่ย
เปิดไว้ 175,000
ครับผม
โอ้ พี่น้อง เราได้มาจักลูกแล้วครับเนี่ย ลูกมาจักตัวแล้ว
ควายตัวนี้ได้ลูกสามตัวแล้วครับ
โอ้ ได้ลูกมาสามตัวแล้ว
ตัวที่สี่ในท้อง
ตัวที่สี่ในท้อง
ครับผม
นะครับผม ป๊าด พี่น้องครับผม ผู้ใดอยากมาเบิ่งควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็นนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่แถวใกล้ๆแถวนี้ก็ลองเข้ามาเบิ่งอยู่บ้านวังคูน อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พี่น้องครับผม ควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าใหญ่ ใหญ่ครับผม ได้สัดได้ส่วนสมูทมากเลย พี่น้อง ครับผม เบิ่งแข้งเบิ่งขาลาวเด้อพี่น้องเด้อ ขาลาวบักใหญ่แฮงนะครับ ถ้ายืนนี่ห้วย คันผู้เด็กน้อยส่ำใดส่ำหนึ่งเห็นก็ว่ามันช้างน้อยพุ้นแล้วพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเด้ในตัวนี้เนาะ
ครับ ใหญ่
ความดำความใหญ่นี่ได้หมดเลยพี่น้องครับผม
แม่นครับผม
แต่ว่าเรื่องราคาก็พี่น้องจั่งโทรมาคุยกันเอาเนาะ
ครับผม
อันนี้ราคาเปิดไว้ในราคา 175,000 เนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดที่นี่ถ้าพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยากได้ล่ะครับ อยากติดต่อล่ะ
ครับ เบอร์เฟซ ติดต่อเบอร์ไลน์กับเบอร์นี่ครับ เบอร์เฟซกับเฮียนุควายซิ่งนะครับเด้อ
ครับผม อ่ะ ครับผม อันนี้คือติดต่อได้หลายช่องทางพี่น้อง ครับ บ่ว่าสิเป็นเบอร์มือถือ บ่ว่าสิเป็นเบอร์ไลน์ หรือคันเป็นเฟซก็จะเป็นเฮียนุควายซิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมาคุยกัน เราเปิดไว้ในราคา 175,000 พี่น้องเบิ่งด้านหน้าเราดู เบิ่งหน้านะครับผม ป๊าดดูพี่น้องครับผม ผมคือจั่งคนบ่ได้ตัดผม
แม่นครับ แม่น
โอ้ เสื้อสายเราสิมาแบบนี้เนาะขนหลายๆ
ครับ เป็นเสื้อสายควาย
ข้อใหญ่ๆ ครับ แข้งขาแม่พี่น้อง ป๊าด ขาใหญ่แฮง
ครับ
นะครับผม
เบิ่งลูกเพิ่นพัฒนามาชั้นหนึ่งแล้วครับ
ครับผม มีลูกติดมาตัวหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราสิแบ่งเป็นรายการไป เพราะว่ารายการผู้แม่นี่เปิดไว้ในราคา 175,000 พร้อมกับลูกอยู่ในท้องนะครับ
ครับผม
ได้ 7-8 เดือนนะครับผม ลูกสาวเรานี่ได้จักปีแล้วครับนี่
ได้ 17 เดือนครับ ใกล้สิท่อแม่แล้วครับ
เอ้า ควาย 17 เดือนหนึ่งติเนี่ย
ครับ
แม่พี่น้องครับผม เป็นควายสาวน้อยอยู่ตัวสั่น
ครับ เป็นควายสาวน้อยครับผม
บ่ทันได้ผสม บ่ทันได้ทับ
บ่ครับ ฟันน้ำนมครับผม
โอ้ ครับผม บัดที่นี่อันผู้ลูกสาวนี่ขายหลายปานใดนี่
ผมตั้งไว้ 59,000 บาทครับผม
59,000 กับความสูง
ความสูงไอ้มัน 140 บวกครับผม
140 บวก
ครับ
แล้วเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
โอ้ ลูกเก้าเจริญ พี่น้องครับผม เพราะว่ามันออกมาทางไทยหลายเติบเลยควายตัวนี้เนาะ
แม่นครับ บอกว่าผู้ใดอยากได้อนาคต 150 160 นี่ ตัวนี้บ่ผิดหวังครับผม
ครับผม
เปรียบเทียบกับแม่ให้เบิ่งครับ
มาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม ให้เบิ่งด้านท้ายหางควายแม่นี่ แม่สาวน้อย ป๊าดพี่น้อง
ครับ ท้ายยังโด่งอยู่ครับ
เราก็สิได้แม่พร้อมได้พ่อพร้อมเนาะครับเงาหางบักใหญ่
แม่นครับ
ปลายหางล่าม ปลายหางลึก หางบ่ดอก
หางบ่ดอกครับ แต่ว่าแม่เพิ่นดอกครับผม
อ๋อ แต่แม่นี่หางดอกผู้นี้หางบ่ดอก
ครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปตอนนี้ พ่อเราเป็นสัดแล้วพี่น้องจั่งไปหาพ่อดีๆมาทับเอาเพราะว่า
แม่นครับหาใส่พ่อไทยอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นไทยเลย
อันนี้เป็นลูกเก้าเจริญแหมพี่น้องครับผม เบิ่งท่ายืน โอ้ แข้งขาดี เล็บงามๆพี่น้อง ควายน้อยตัวนี้ อ่ะ เบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งเล็บ เบิ่งแข้ง เบิ่งขาเราเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นะครับผม ถือว่าใส่ได้ หน้าเขาเรางามๆ เดี๋ยวให้เบิ่ง เอานี่ล่ะพี่น้องครับผม อันนี้เป็นลูกของเก้าเจริญนะครับผม เป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ อายุได้ 17 เดือน เป็นควายตัวเมียพร้อม อายุได้ 17 เดือน ความสูงสูง 140 แล้วเนาะ
ครับผม
สูง 140 ครับผมพี่น้อง
อาจสิเกินครับ อันนี้เว้าต่ำๆไว้ครับ
อ๋อ ครับผม บัดที่นี่ตอนนี้คือเมื่อกี้นี่ให้เบิ่งท้าย บัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าด้านตาแข้งขาพี่น้องได้หมด แต่ว่าเรื่องราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ
เปิดไว้ 59,000 บาทครับผม
59,000 แม่พี่น้องครับผม ครับ เอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้โครงสร้างเนาะ
ครับ หรือว่าอยากได้แม่ลูกก็คือว่า แม่ลูกก็คือว่าคันเอายกคู่เนี่ยก็เปิดไว้201,000ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าถ้าสองรายการนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมเปิดไว้201,000แต่ว่าขันตัวเดียวก็คือ59,000 คือสิได้ควายสาวน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมเป็นลูกเก่าเจริญนี่แหละสีออกเหล่าเขาออกงามโอ้ใส่ได้หมดเลยพี่น้องความสูงก็ได้แข้งขาได้เล็บได้หางลามเงาหางนี่แล้วพี่น้องเงาหางไงควายตัวนี้
ครับผม ครับ ครับ
ถือว่าโอ้เราก็สิมีสกุลรุ่นชาติอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับผม
พอก็จะเป็นเก้าเจริญผู้แม่นี่พี่น้องครับผมเป็นจับผสมมูลามากสิเบิ่งเงาหางบักใหญ่หนึ่งแข้งขาท้ายโอ้ได้หมดเด้พี่น้องควายตัวนี้บ่ธรรมดาความสูงก็ได้แหมแต่ว่าขันเว้าตามเกณฑ์พี่น้องครับผมเราอาจสิจ่อยอยู่นิดนึงขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดนึงแค่พี่น้องเอาไปอัดเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้สิเป็นตะเบิงมาก
แม่นครับ ครับ แม่นครับอนาคตเพื่อ160เลยครับผมเคยเลี้ยงอยู่ครับแบบนี้
เพราะว่าอายุเราหน่อยอยู่
แม่นอายุยังหน่อยครับ
เนาะครับผมโอ้เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของดีราคาถึง
แม่ก็ฮักลูกอยู่เลยครับนี่เลี้ยงลูกดีๆครับเนี่ย
ครับผมก็เปิดไว้ในราคา59,000 บาทให้โทรมาคุยกันกับเสี่ยหนูเล่าหรือจะเข้ามาชมตัวจริง 2 รายการนี้ก็เข้ามานะครับผมอยู่บ้านวังคูนเฮานี่ล่ะเอาก็ฝาก
ครับ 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 ก็สิเปิดแยกไก่เพราะว่ามี FC เพิ่นโทรมาหาแม่ใหญ่ๆให้เนี่ย
ครับผม
เพิ่นอยากได้ลูกมันจังซี่นะ
ครับ
เออเสียเพิ่นเงินหน่อยเงิน40,000 50,000เพิ่นอยากเลี้ยงอนาคตควายใหญ่ควายยักษ์ก็ผมแนะนำให้ตัวนี้แหละครับบ่ผิดหวังเลยครับ
ครับผมเอาเป็นว่าจังซี่พี่น้องครับผมตอนนี้คือขันสิขายยกคู่ราคามันก็สิสูงแฮง
แม่นครับ
ที่นี่ก็เลยแบ่งปันให้เป็น
แม่น
ค่าเครื่อง
แม่นครับ
เอาผู้หนึงอยากได้ลูกก็คือเอาลูกไปผู้หนึงอยากได้แม่ก็คือเอาแม่ไป
แม่นครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่าคันผู้ใดสิเอาเป็นชุดทั้งสองตัวคันนั่นก็ราคาก็จังมาคุยกันอีกเทื่อนึง
ครับราคายังมาคุยกันครับ
ครับผมมีหลายก็มาคุยกันมีหน่อยก็มาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้นะครับผมสรุปแล้วควายตัวนี้เป็นควายลูกของเก่าเจริญนะครับผมเป็นควายสาวอยู่อายุได้17 เดือนโครงสร้างดีนะครับผมราคาเปิดไว้59,000 ผู้ใดอยากได้ให้โทรมาคุยกันเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งวันนี้เป็นรายการที่สองบัดนี้ครับผมบัดที่นี่พามาเบิ่งแม่ม่านโอ้โหมันใหญ่มันหนาแห้งเดี๋ยวนี้
ครับผม ครับ ใหญ่หนาครับผม
ครับผมสูงหลายปานใดครับนี่
142ครับผม
ราคาเปิดไว้
เปิดไว้52,000 บาทครับ
52,000
ครับเพิ่นใหญ่เพิ่นหนาเพิ่นยาวครับบ่มีตำหนิเลยครับตัวนี้
โอ้ครับผม52,000พี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดของควาย52,000ดูบัดนี่หนึ่งคือท้องได้จักเดือนครับ
ท้องได้7 เดือนครับผมรับประกันม่านครับ
รับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะรับประกันท้องแต่ว่าบ่ได้รับประกันเพศเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับผมอันนี้ก็สายดำเพื่อกัน
ครับสายดำเพื่อนครับเป็นลูกผสมแล้วครับ
เป็นมูล่าผสม
ครับ
อันนี้เป็นมูล่าผสมจับดิครับ
แมนแมนแมน
อ๋อ
มีสามสายเลือดด้วยครับผสมไทยมานำครับ
มีไทยมาพร้อม
ครับผม
แหม่พี่น้องครับผมเป็นศึกสามสายเลือดเด้อเพื่อนเนี่ยครับผมอันนี้เป็นควายพาเนาะครับเนาะเป็นควายกระทบนะครับ
ทรงลูกดีครับ
ครับผมบัดที่นี่ความอ่างเล่าได้พี่น้องครับผมใหญ่แห้งนะครับโค้งสร้างดี แต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งว่ามันออกมาทางไทยค่อนข้างที่จะหลายเติบอยู่ดีนี่
ไทยเหรอครับเขาเป็นไทยแน่เหรอ
เพราะว่ามีหูขาวมีถุงเท้าขาวหนาก็คือ ไทยแล้วแม่เขาก็เริ่มออกมาแล้วแม่เนาะ
แม่นครับ แม่น เพิ่นให้ลูกไทยชัดเจนอยู่เด้ครับ
อ๋อ ลูกตัวที่ใดเหรอครับบัดนี้
ลูกตัวที่สองในท้องครับผม
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้อง โอ้ พี่น้อง ควายตัวนี้ก็เลยใหญ่คักแท้เลยพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็นนะครับผม
แม่นครับ
ตอนนี้คือบอกง่ายๆพี่น้องครับผม เสี่ยหนูลาวรับประกันการซื้อขายเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากไปได้ให้ถึง FC ผู้ใดบ่เคยเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็ง แล้วก็ผู้ใดบ่เคยซื้อควายนำห้อยหนูนำเสี่ยหนูลาวนี่แหละครับผม เอาเป็นว่าพี่น้องไปซื้อทางอื่นบ่ถืกใจนะครับผม บ่มีการรับประกัน ลองหันมาซิมส้มบักนาวสีหวานเบอร์ ต้นต่างต้นมันสิส้มต่างกันพี่น้องครับผม ลาวรับประกันการซื้อขาย
แม่นครับ
แม่นบ่ครับผม
ซื้อนำผู้อื่นโทรมาหาห้อยหนู ห้อยหนูก็ไปเปลี่ยนคือเก่าครับ
ครับผม
มื้อแลงนี่สิไปเปลี่ยนให้ครับ
ครับ นั่นเห็นบ่ อันนี้แหละพี่น้องก็ฝากเลย ว่าพี่น้องผู้ใดซื้อควายจากห้อยหนูไปนะครับผม รับรองว่าลาวรับประกันนี่แหละ ก็เลยอยากให้พี่น้องผู้ใดสนใจให้เขามาเบิ่ง กำลังมองหาควายไปเลี้ยงอยู่นี่ จังซี่ จังตัวนี้น่าพัฒนาต่อเป็นหยังว่าติ
แม่นครับ
หนึ่งคือท้องได้จักเดือนก่อนครับ
ท้องได้ 7 เดือนแล้วครับ
ท้องกับผู้ใดครับ
ท้องกับเจ้ามีโชคครับผม
ท้องกับเจ้ามีโชค มีใบ มีเอกสาร
มีใบ มีหลอด มีเอกสารครบครับ
ครับผม ป๊าด ความใหญ่พี่น้องครับผม ตัวนี้หางดอกบ่ครับนี่
ตัวนี้หางบ่ดอก บ่มีตำหนิจักอย่างครับ
โอ้
คันแม่นควายไทยก็เป็นควายงามอะครับ ควายตัวนี้
ครับผม แต่ว่ามันสิตอนยืน ถ้ายืนนี่มันสิตื้นๆเนาะ มันก็เลยเป็น
ครับ
เก่งๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความใหญ่ตัวนี้
ครับผม
โอ้ บ่ต้องสืบพี่น้อง
ใหญ่อลังการครับ
ตัวที่สองนี่ก็ถือว่าใหญ่ ได้สัดได้ส่วนดี แข้งขาดีนะครับผม เมื่อกี้เรายืนคือจังเราสิเมียบนี่แหละครับผม เพราะว่าเราอาจสิตื่นทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งครับผม แต่ว่าสิพยายามให้เบิ่งนะครับ ทุกสัดทุกส่วนว่าความงามของควายตัวนี้กับความใหญ่นี่พี่น้องบ่ต้องเว้าเลยนะครับ ได้สัดได้ส่วนหมดนะครับ แล้วก็หน้าออกมาทางไทย ราคาเปิดไว้คือ
ไอ้ 52,000 บาทครับผม
52,000 พี่น้องครับผม 52,000 พี่น้องสิได้อยู่ในท้องไปตัวหนึ่ง อันนี้ก็เตรียมแล้วพี่น้องครับผม เตรียมสิคลอดแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งคือท้องเราใหญ่แฮงแล้ว
ครับ
พี่น้องเอาไปลุ้นบ่โดนเนาะ
ครับ
ครับผม อีกบ่กี่เดือนดอกพี่น้องได้กินน่องเลย รับรองนะครับผม เพราะว่าตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
มีท้องล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผม ความใหญ่บ่ต้องสืบ ความยาวพี่น้องเบิ่งดู ความยาวของเราก็ได้เด้พี่น้อง <laughs> ยาวอีหลีใหญ่อีหลีควายแม่นี่เล็บก็งาม
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผม เล็บเฮาได้แต่งเล็บมาบ่ครับนี่
แม่น บ่ได้แต่งเล็บครับผม เล็บธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ สายเวทนี่ สายดำนี่ ส่วนมากสิเล็บงามเนาะ
แม่นครับ เพิ่นเก่งเรื่องเล็บครับ
โอ้ ครับผม ขนก็หลายหลายพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าฝากพี่น้องไว้เด้อ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ควายตัวนี้พี่น้องครับ ความสูงสูง 140
สูง 142 ครับผม
42 พี่น้องครับผม เรารับประกันการซื้อขาย รับประกันตำหนิ ควายตัวนี้ท้องแล้วพี่น้อง ท้องได้ 7-8 เดือนแล้ว เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองนะครับผม ก็เอาไปพัฒนาต่อ ที่กำลังมองหาอยู่ ราคาเราเปิดไว้ 52,000 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ครับผม เอา โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับ เอาครับผม มาเบิ่งอีกชุดที่สามเด้อพี่น้องเด้อครับผม อันนี้ก็เป็นแม่ม่าน
ครับผม
อันนี้เป็นสิงโตเจ้าป่าบ่นี่ครับควายนี่
แม่นครับ สายเวทคือเก่าครับผม
สายเวทดิ
แล้วแต่ว่าให้ลูก
โอ้ ควายจังไหนมาขนหลายเนี่ย
แต่ว่าให้ลูกเป็นไทยชัดแจ๋วเลยนะครับ
โอ้ พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นทีแรกนึกว่าสิงโตพี่น้อง ขนเราหลายหลาย เป็นสายเวทสายดำคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม บัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
142 คือกันครับผม
142 กัน ราคา
ราคาเปิดไว้ 53,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 53,000
ครับผม
ครับผมเราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองในท้องครับผม
ตัวที่สองในท้องท้องกับผู้ใดก่อนครับนี่
ท้องครับช้างอุดรครับผม
สองท้องกับช้างอุดรเนาะครับ
ครับผม
เอกสารครบ
เอกสารครบ
บัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับ ควายตัวนี้เปิดเอ้าบัดที่นี่มันคือแตกต่างกับเมื่อกี้หลายแท้ครับ ขนมันคือหลายกว่าหมู่
มันตัวนี้มันผ่าไทยมาชัดแจ๋วเลยเด้ครับเนี่ย
โอ้พี่น้องครับผม
ผ่าไทยมาหลาย
เห็นบอกว่าลูกเรานี่ขายตัวละ
เพิ่นขายไปแสนกว่าบาทครับลูกมันครับ
อ๋อลูกตัวแรกขายไปแสนกว่าบาท
ครับ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ครับ เพิ่นลูกได้ 11 เดือนครับ เพิ่นซื้อกันแสนกว่าบาทครับ
โอ้ 11 เดือน
ลูกตัวแม่ครับ
ครับผม พอดี
ลูกเมื่อเจริญ
ครับ เมื่อกี้นี่เสี่ยหนูว่าควายตัวนี้พี่น้องครับผม จุดเด่นๆของเราคือให้ลูกเก่ง
แม่นครับ
ให้ลูกดี
ครับ
เราเลยแนะนำว่าพ่อเลี้ยงมีหม่องเลี้ยงบ่เนี่ยเอาไปเลี้ยงเนี่ยเปียงว่าซั่นว่าพ่อเลี้ยงก็เลยว่ากะซั่นพ่อเลี้ยงกะสิแนะนำพี่น้องที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ถือว่าเป็นของขวัญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โทรก่อนได้ก่อนเอาเป็นว่าผู้ใดโทรมาซื้อก็บอกว่าพ่อเลี้ยงบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋ง
ครับ แม่น ตัวนี้เพิ่นให้ลูกเก่งแล้วครับช้างอุดรของแท้เลยครับเนี่ย
ให้ลูกว่า ลูกช้างอุดรอยู่ในท้อง ท้องได้จักเดือนก่อนครับ
ท้องได้ 7 เดือนครับผม
ท้องได้ 7 เดือนพี่น้องครับผม โอ้ย ความควายตัวนี้มายาวมาใหญ่เนาะ
ครับผม
แข้งขาเราดีทุกตัวมื้อนี้ เพราะว่าเป็นสายเวทพี่น้องครับผมกันว่าสายเวทก็มีแต่ตัวใหญ่ๆล่ะครับผม
แม่นครับ
เพราะว่าโครงสร้างเขาดีอยู่แล้วนะครับผม แล้วพี่น้องซื้อไปนี่บ่ต้องย้านว่าเป็นข้องูสิงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ข้อใหญ่จังสิใส่อันนี้บ่ได้แม่นครับเนี่ย
เบิ่งบักกระดิ่งอยู่คอเราจนเต็มสายจนสุดสายสุดท้ายจนสิใส่บ่ได้แล้วข้อใหญ่แฮง
แม่น แม่นครับ ครับ
ครับผม ถือว่าข้อใหญ่ไหล่กว้าง ควายตัวนี้ได้พี่น้องครับผม เบิ่งท่ายืนแล้วปานกระทิงนะครับ คันควายตัวใหญ่ๆสูงๆก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ความงามนี่บ่ต้องสืบดอก เอาเป็นว่าคันพี่น้องเตะตาแล้วก็ให้โทรมาคุยกันเราเด้อพี่น้องเด้อครับผม บ่ว่าสิติดต่อทางเบอร์ทางไลน์ทางเฟซนะครับผม โทรมาคุยกันได้ ตัวนี้เราเปิดไว้ในราคา 53,000 แม่นบ่ครับ
53,000 บาทครับผม
53,000 บาท ตัวนี้หางดอกบ่ครับนี่
ตัวนี้หางบ่ดอกครับ บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิคือกัน โอ้ ครับผม มื้อนี้ถือว่าคัดของดีมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนี่ยล่ะ เห็นบ่ พ่อเลี้ยงภูเม็งบอกว่าผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ให้กดติดตามไว้ เพราะว่าเสี่ยหนูเราสิเอาควายราคาถูกๆ งามๆ โครงสร้างใหญ่ๆ ดีๆ มาเปิดอยู่เรื่อย คันผู้ใดกดติดตามไว้พี่น้องก็สิได้ของถูก พอแจ้งเตือนปุ๊บพี่น้องฟ้าวโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิบ่ทันเขาเจ้าแม่นบ่ครับผม
แม่นครับผม
โทรก่อนให้ก่อนนะครับผม บ่มีการจองสิทธิ์กัน ผู้ใดมัดจำไว้ก่อนก็คือได้ก่อนเลยเนาะ
ครับ
ครับผม เอาก็ฝากไว้พี่น้องครับผม ควายตัวนี้ความสูงสูง 142
สองครับผม
ครับผม คอกะใหญ่นะครับผม ออกมาทางไทยแล้วให้เบิ่งด้านหน้าเราจักหน่อยนะครับผม ดึงทางหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม หน้าเราใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ หน้าเขางามครับ เขาเป็นควายไทย
หน้าเขาก็สวย เพราะว่าออกมาทางไทยแล้วนะครับ ลูกตัวที่สองในท้อง ท้องได้ 7 เดือนตัวแรก ลูก 11 เดือนขายแสนกว่าบาท แย่งกันซื้อแล้วพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าควายแบบนี้เขาเรียกว่าควายส่งลูกนะครับผม
แม่นครับผม
เสี่ยหนูเราก็เว้าหลังไมค์อยู่ บอกพ่อเลี้ยงภูเม็งเอาไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับ บัดที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากให้เอฟซี อยากให้พี่น้องเฮาเป็นผู้ได้ไป นะครับผมก็ให้โทรมาหาเสี่ยนุโดยตรงเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องดอก แต่ว่าราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ เราเปิดไว้ 52,000 เบิ่งท่ายืนจังซี่แฮงใหญ่แฮง
แม่นครับใหญ่
เนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวแม่
แม่นครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับตัวนี้
ครับผม ได้สัดได้ส่วน คือจังมันสิเตรียมสิออกลูกแล้วพี่น้องเพราะว่าควายท้องเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม ก็สิเงื้องหางอยู่ตลอดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้พี่น้องซื้อไปก็ไปเตรียมรถครับผม โอ้ เป็นตาซื้อเข้าฟาร์มอีหลี หนึ่งคือความสูง สองคือความใหญ่เนาะ
แม่นครับ สามก็ให้ลูกดีครับ
สามก็คือว่าเป็นควายที่ส่งลูกนะครับ
ครับผม
แข้งขาได้เล็บงาม บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่คือ อันนี้รับประกันหมดเลย
ครับผม
นะครับผม แล้วก่อนขึ้นรถขึ้นลา คันควายตัวใดที่จ่อยๆ แล้วก็ฉีดยาบำรุงให้เด้อพี่น้องเด้อ
คันบ่มันผมฉีดยาบำรุงยาพยาธิให้อยู่
ถ่ายพยาธิ
แต่คันท้องบ่ทันได้ฉีดนะครับเด้อ
ครับผม คันควายท้องเราก็สิบ่ฉีดนะครับผม รับประกันการซื้อขายพร้อม เอาก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งพี่น้องครับผม ชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย ชุดโคมสามเด้อครับเนี่ย
เป็นโคมสามครับผม ควายให้ลูกปีละโตครับ แพร่ครับ ควายนี่กู
ให้ลูกแพร่มันกระปูย่ำหน้า
แม่นครับ แม่ทับเลยเด้อครับเนี่ย
โอ้
ทับได้ 1 เดือนแล้วครับเนี่ย ตรวจท้องได้แล้วครับ แต่ว่ารอตรวจท้องเลย
ว่ามันสูงหลายปานใดผู้แม่นี่
154 ครับผม
เอาโคมสามนี่ว่าไว้จังไดครับนี่
ไอ้ผมสิเปิดไอ้โคมแม่ลูกน้อยแล้วก็แม่นางน้อยครับ
โอ้
สำหรับผู้มีเงินที่เพิ่นอยากครอบครองควายพันธุกรรมใหญ่นะ
อ๋อครับผม เฮ็ดเป็นสองชุดสองราคา
สองชุดสองราคาครับ แต่ว่าคันอยากยกเบิดก็ยกคือเก่าครับ ขายให้คือเก่า
ครับผม เอาพี่น้องครับผม คันสมมุติว่าคันทุตัวแม่นี่กับลูกน้อย คือเป็นลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวผู้ลูกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลูก แต่ว่าลูกงามงามพี่น้องเบิ่งท้ายเด้อ
ครับ
เบิ่งเหง้าหางแล้วป๊าดพี่น้อง
ลูกเพิ่นเป็นลูกเจ้าไม้นะครับ เขาบักใหญ่ครับ
อ๋อ ลูกเจ้าไม้ติครับเนี่ย
ลูกเจ้าไม้มีเอกสารครับ ลูกเจ้าไม้ของจริงนะครับเนี่ย
โอ้ พี่น้องครับผม อันนี้เป็นลูกเจ้าไม้ เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่เราสิปล่อยกับแม่
แม่นครับ
ครับผม ผู้แม่นี่ท้องได้เดือนประมาณเดือนหนึ่งนี่ละ บัดที่นี่เป็นชุดสามหัวใจก่อน
แม่นครับ สามหัวใจ
เปิดไว้หลายปานใดครับบัดนี้
เปิดไว้ 89,000 บาทครับผม
อ๋อ ชุดสามตัวเปิดไว้ 89,000
บ่ ชุดสองตัวนี่แหละครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้
สามกับอยู่ในท้องเขาชุดสามหัวใจเนาะครับเนาะ
ชุดสามหัวใจ
ครับผม ชุดสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็คือสิได้อยู่ในท้องตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกน้อยตัวหนึ่งนะครับผม เป็นสามตัว บัดที่นี่คันแม่นางเด้ บัดนี้แม่นางเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้ 57,000 บาทครับผม
ตัวแม่นางเปิดไว้ 57,000 พี่น้องครับ
เป็นลูกเก้าเจริญครับ เอ้ย เป็นลูกไอ้เจ้าสั้นครับผม
อันนี้ลูกเจ้าสั้น
ครับผม
เอา เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิคอยซอยจับ เพราะว่ามันหลายตัวพี่น้อง
ครับ มันหลายตัวครับ
อธิบายง่ายๆ
ครับ
นะครับผม ตัวนี้คือเป็นเยื่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นเยื่อยของตัวเมื่อกี้นี่
ครับ
เป็นลูกของตัวที่อยู่ใหญ่ๆอยู่ข้างกันนี่ล่ะ
ครับ แม่นครับ
บัดที่นี่ได้จักเดือนครับเนี่ย
ตัวนี้ได้ 17 เดือนครับผม
ตัวนี้ได้ 17 เดือนครับผม
ครับ
17 เดือนเป็นควายตัวเมียพี่น้องครับผม เป็นลูกเจ้าสั้น ราคาเปิดไว้คือ
57,000 บาทครับผม
57,000 ว่าซั่นพี่น้องครับผม โอ้ ความงามเราได้อยู่
ตัวนี้อนาคตนี่สิบ่ซัดเกือบ 160 พุ้นบ่ครับ
สูงเกือบท่อแม่แล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นเกือบท่อแม่เด้ครับ
ครับผม เอาพี่น้องครับผม ฝากพี่น้องไว้เด้อ อันนี้คือลูกเจ้าสั้น
ครับ
นะครับผม เป็นลูกสาวใหญ่ของตัวเมื่อกี้นี่ละ
แม่นครับผม
ครับผม เราเปิดไว้ในราคา 50,000
57,000 บาทครับผม
7,000 บาทครับผม57,000ตัวนี้บัตรที่นี่เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะครับความงามรายละเอียดนะครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจจังโทรมาคุยกันกับเสี่ยหนูเล่าอันนี้เป็นควายสาวเราสิแยกเราต้องการแยกเพราะว่าขันเมามันสีราคามันสีกลายเป็นแห้งโพด
แม่นครับลางเทียผู้เพิ่นมีเงิน4-5
นะครับ
หมื่นอยากได้พันธุกรรมดีๆเพิ่นก็บ่กล้าต่อนะครับ
เบิ่งตัวนี้แล้วบัดที่นี่สิไปเบิ่งชุดนั่นบัดนี่ไปเบิ่งชุดแม่ครับผมสะออนตะลูกไส้นี่แล้วลูกไส้นี่เป็นลูกเจ้าไม้บัดนี้ครับ
เป็นลูกเจ้าไม้ครับมีเอกสาร
ได้จักเดือนครับเนี่ย
ลูกเจ้าไม้ได้2 เดือนกว่าครับผม
แม่มค่อย2 เดือนติครับนี่
แม่นครับ2 เดือนกว่าครับ
มันใหญ่แห้งแท้
ใหญ่ครับอนาคตนี่เป็นพ่อพันธุ์สายต่างได้เลยครับตัวนี้ครับ
ป๊าดไทยก็งามแม่พี่น้องเบิ่งเงาหางเราดูป๊าดบักนาวตัด100%เลยขนาดได้2 เดือนนะครับผม
2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนนี่แหละครับ
ผู้แม่นี่แหละผู้แม่ก็สูง145ว่าที่50เท่าไหร่ก่อน
สูง154ครับผม
โอ้ 54บน45ได้พี่น้อง54ผมนี่
ครับผม
แหมพี่น้องครับผมความสูงนี่ได้แต่ว่าเราสิจอยๆจักหน่อยเพราะว่าลูกเรากินนมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
กินนมแต่ว่าเพิ่นน้ำนมดีครับเบิ่งเล่านมครับอยากให้เบิ่งเล่านม
เพราะว่าควายสายนี่บ่ต้องสืบพี่น้องเรื่องน้ำนมเพิ่นให้น้ำนมเก่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ควายให้บิดควายสายต่างนี่ลูกใหญ่เกินโตอยู่แล้วนะครับผมโครงสร้างดีนะครับผมคันพี่น้องซื้อไปมื้อนี้พี่น้องก็สิได้โคมนี่ชุดนี้อาจเป็นชุดสามหัวใจเพราะว่าท้องเราว่าทับได้เดือนกว่าๆแล้ว
ครับไข่มุกขาวครับผมมีใบมีเอกสารครบครับ
ครับไข่มุกขาว มีเอกสารครบ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ตรวจท้อง แต่ว่าคิดว่าน่าจะท้องนะครับผม
ลักษณะเด่นของควายแม่นี่ครับก็คือไอ้เพิ่นให้ลูกปีละตัวไหมครับหายากอยู่เลยครับควายมุนควายนี่กูสิให้ลูกปีละตัวไหมครับผมเลี้ยงมากก็คือว่ามีแต่ไอ้3 ปีได้2ตัวไหมครับ
ครับ อันนี้คือจุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเสี่ยหนูเราสีถนัดทางสายเวทนะครับทางสายต่างนี่เราสิถนัดทางนี่บัดที่นี่แต่ก่อนหน้านี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเคยมาทายสายต่างให้เราอยู่ประจำเราก็ว่าตกปีละ2
ครับ ครับผม ครับ
ปี3 2 ปี3ทีจังได้ตัวหนึงกับมีแต่ว่าตัวนี้ปุ๊บออกมาคือจังควายไทยเลยส่งลูกปีละโตปีละโตเลย
ครับผม ส่งลูกปีละตัวเลย
ครับผมอันนี้คือจุดเด่นราคาบัดที่นี่ชุดนี้เป็นชุดสามหัวใจเนี่ยราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับเมื่อกี้เนี่ย
89,000 บาทครับผม
89,000
ครับผม
โอ้พี่น้อง89,000เอาเป็นว่าผู้ใด
154ได้ครับราคา89,000นี่ครับ
ผู้ใดเล่นสายต่างพี่น้องบ่ควรพลาดเพราะว่าหนึ่งคือเป็นควายทรงลูกให้ลูกปีละโต
ครับ
สองคือความสูงเอาครับผมความสูงสูง154เด้อพี่น้องบ่แม่น145เด้อตัวนี้สูง154 นะครับผมให้ลูกปีละโตแพ้ปานกระปูย่ำหน้า
ครับผม ให้ลูกเก่งครับ
ตอนนี้คือมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกเจ้าไม้เอกสารครบอยู่ในท้องทับกับไข่มุกขาว
ครับผม
เอกสารครบพร้อมนะครับได้เดือนหนึ่งพี่น้องครับผม
ครับผม
ตอนนี้ว่าท่านได้ตรวจท้อง แต่ว่าคิดว่าน่าจะท้องแล้วราคาเปิดไว้คือ89,000 บาทเนาะครับเนาะ89,000 บาท ความใหญ่ความอ่างควายตัวนี้บ่ต้องสืบเพราะว่าหนึ่งคือสายต่างเขาสิให้น้ำนมดีเนาะ
ครับผม
ผมเลี้ยงลูกใหญ่เขาเรียกว่าพวกควายไฮบริดจังซี่ล่ะพี่น้องเป็นตะพัฒนาต่อนะครับเราได้เรื่องความสูง อันนี้มัน100%บ่ครับนี่ หรือออกมาทางไทยอยู่
ตัวนี้เลือดร้อยเลยครับเนี่ยตัวนี้ครับ
โอ้
หน้าเขาก็งามครับ เบิ่งเขาเพิ่นสุดยอดเลยครับ หน้าเขาเพิ่นครับ
โอ้ อันนี้เป็นเลือดร้อยบัดนี้ครับผม
ครับ เบิ่งหน้าเขาเพิ่นสะออนซ้อน
พี่น้องครับผม
สะออนหลายครับ
เอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาสายต่างอยู่บ่ควรพลาดอย่างแรงเลยพี่น้อง คันพี่น้องพลาดนี่ถือว่าสิเสียดายเด้อพี่น้องเด้อ ซ้าหมดอดแล้วเสียดายเด้อพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งคือควายที่ให้ลูกปีละโตนี่สายต่างนี่ยาก ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ ลูกชายลาวเก่งนะครับ ลูกเจ้าไม้นี่ ปุ้ยครับ แข้งขาดีนะครับ ขนาดได้ 2 เดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
ครับผม โอ้ ครับ บ่ธรรมดา
160 170 ได้นะครับเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้เลยนะครับผม ควายสายต่างนี่ปรึกษาเสี่ยนุได้นะครับ ผู้ใดที่กำลังคิดว่าสิเล่นสายต่าง
ครับ
ลาวให้คำแนะนำคำปรึกษาเรื่องสายต่างได้ เพราะว่าลาวมักเรื่องสายเวทนี่ลาวเก่ง
แม่นครับ แม่น
เรื่องสายเวทนี่ลาวเก่งพี่น้อง สายดำนี่เสี่ยนุลาวเก่งนะครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจพี่น้องครับผม หรืออยากจะมาชมตัวจริงสายต่างชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ของคลิปนี้ล่ะ มีอยู่สี่ห้ารายการนี่ที่มาเปิดมื้อนี้ครับผม ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งหรือจะมาโทรมาคุยกันกับเสี่ยนุลาวก็ได้ อยู่บ้านวังคูนพี่น้องครับผม อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่ล่ะครับผม เอา เสี่ยนุมีหยังจะฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับ ผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อ สำหรับเอฟซีที่เพิ่นถามหาไอ้สายดำครับ สายดำร้อยใหญ่ๆครับ ก็คือว่าบ่ควรพลาดครับ คือว่าล็อตนี้ก็คือว่ามันหาได้บ่ได้ง่ายๆครับ ก็คือว่าควายชุดนี้เป็นคอกเดียวกัน เพิ่นคัดมาแล้ว
ครับ
เพิ่นคัดมาแล้ว ผมไปยกคอกมา
ครับ
ผมยกมาได้ถืก ผมก็แบ่งพี่น้องถืกครับ
ครับผม
150 กว่านะครับ ผมแนะนำอยากให้เอาลูกไปพัฒนา
ครับ
ลูกตัวแม่ที่เพิ่นทับพ่อดีๆไว้แล้ว บ่ต้องลงทุนหลาย
ครับ
50,000 กว่าก็ได้แม่สาวอนาคต 150 160 ไปพัฒนา ก็ฝากไว้พี่น้องไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ
ครับ
ซื้อควาย ซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายก็คิดฮอดคิดถึงห้อยนุ กับเบอร์โทร 092-967-6988 สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับเด้อ ที่มาถ่ายควายงามไปฝากพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผม เอา ทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเสี่ยนุครับผม เอา ขอบคุณครับ
ครับ